สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เราเดินทางมาถึงบทสุดท้ายแล้วค่ะ บทที่ 7 บทนี้มีชื่อว่าการวัดน้ำหนัก การวัดน้ำหนักจะมีเนื้อหาอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยค่ะ เรื่องแรก การวัดน้ำหนักโดยใช้เครื่องชั่งสองแขนอย่างง่าย การวัดน้ำหนักโดยใช้เครื่องชั่งสองแขนอย่างง่าย จะเป็นยังไงนั้นไป นักเรียนเคยเห็นไหมคะ ตามสวนสาธารณะหรือสนามเด็กเล่น นักเรียนเคยเห็นไหมนักเรียนเคยเล่นไหมเนี่ยรูปแบบเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรคะ ไม้อะไรลูก ไม้อะไร ไม้กระดกใช่ไหมคะ เรานั่งสองคน สภาพก็จะเด้งขึ้น ก็ลง ขึ้นลง ขึ้นลง แบบนี้เขาเรียกว่าไม้กระดก ดูนะคะ วันนี้ครูแพรจะพานักเรียนไปดูกิจกรรมสองแขนเอ็นเอียงนะคะไปดูวิดีโอกันเลยค่ะ นักเรียนคะกิจกรรมสองแขนเอ็นเอียงนะคะ วันนี้นักเรียนเห็นไหมคะว่าบนโต๊ะครูแพรมีอะไรบ้าง นักเรียนเคยเห็นไหมคะ สิ่งนี้คืออะไร สิ่งนี้เขาเรียกว่าเครื่องชั่งสองแขนค่ะ เครื่องชั่งสองแขนจะเอามาเปรียบเทียบว่าสิ่งใดหนักกว่าสิ่งใดเบากว่า นักเรียนดูสิคะครูแพรวางอะไรไปบ้าง มีนมโรงเรียน มีอะไรอีกปลากระป๋อง มาม่า ฝาขวดน้ำเราจะลองมาเปรียบเทียบกันนะคะ ว่าสิ่งใดเบากว่าสิ่งใดหนักกว่า อันดับแรกครูแพรขอใช้ นมโรงเรียนกับปลากระป๋อง นักเรียนทายสิอะไรจะมีน้ำหนัก เบากว่า อะไรจะมีน้ำหนักเบากว่า ทุกคนได้คำตอบแล้วเรามาลองเปรียบเทียบกันดูค่ะครูแพรวางไปเลย วางลงไป ดูสิคะ อะไรจะเบากว่า ติ๊กตอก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  เห็นได้ยังคะ สิ่งใดเบากว่าคะ สิ่งที่เบากว่านั่นก็คือปลากระป๋องทำไมถึงรู้ว่าเบากว่า เพราะเป็นไงคะ อยู่ในระดับที่สูงกว่า กล่องนมเป็นไงคะ นมโรงเรียนเป็นไง มีน้ำหนักมากกว่า เพราะอยู่ในระดับที่เป็นไง ต่ำกว่า เห็นไหมคะ ชัดเจนไหมลูก สิ่งที่อยู่ระดับบนจะมีน้ำหนักเบา ถ้าอันไหนอยู่ด้านล่างก็จะมีน้ำหนักมากกว่านะคะสิ่งต่อไป ครูแพรจะชั่ง ปลากระป๋องกับ มาม่า นักเรียนทายสิอะไรจะมีน้ำหนักเบากว่า อะไรจะมีน้ำหนักเบากว่า นักเรียนได้คำตอบแล้วครูแพรก็วางเลยค่ะ วางเลย วางเลยนะคะ อ้าวชัดเจนเลยอะไรคะที่น้ำหนักเบา มาม่าใช่ไหมลูกเห็นไหม อยู่ด้านบนเลยเอียงสูงเชียวมองออกเลยว่าเป็นมาม่าที่มีน้ำหนักเบากว่าแล้วปลากระป๋องเป็นไงคะเอียงต่ำลงมาเลยมีน้ำหนักมากกว่าข้อนี้เราบอกเลยว่ามาม่าเบากว่าปลากระป๋องหรือปลากระป๋องมันหนักกว่ามาม่า เห็นแล้วใช่ไหมสิ่งที่เบากว่ามักจะอยู่ด้านบนสิ่งที่เบากว่าจะอยู่ด้านบนแล้วถ้าครูแพรนำสองสิ่งนี้ล่ะ นมโรงเรียนเหมือนกันเลยไปวางค่ะดูสิคะจะเป็นอย่างไร จะเป็นอย่างไร ดูสิคะ เห็นไหมสองแขนเป็นไงคะอยู่ในระดับที่เสมอกันใช่ไหมลูกอยู่ในระดับเดียวกันตอบได้ไหมว่าสองสิ่งนี้เป็นยังไง สองสิ่งนี้มีน้ำหนักเท่ากันสองสิ่งนี้มีน้ำหนักเท่ากันเห็นไหมคะถ้าแขนของเครื่องชั่งเนี่ยมันอยู่ในระดับเดียวกันแบบนี้เนี่ยแสดงให้เห็นเลยว่าสองสิ่งนี้มีน้ำหนักเท่ากันยากไหมคะนักเรียนไม่ยากเลยใช่ไหม สิ่งที่อยู่ด้านบนระดับสูงกว่าจะมีน้ำหนักเบาถ้าสิ่งที่อยู่ ต่ำกว่าอยู่ระดับล่างจะมีน้ำหนัก มากถ้าแขนสองแขนเสมอกันแบบนี้แสดงว่าสองสิ่งที่เราชั่งนั้นมีน้ำหนักเท่ากัน ถ้านักเรียนคิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆนิดเดียวเราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ เมื่อนักเรียนนะคะดูวิดีโอไปเรียบร้อยแล้วคราวนี้เราจะมาช่วยกันตอบคำถามเขาบอกว่าให้เติมคำว่าเบากว่าหนักกว่าหรือหนักเท่ากับนักเรียนจำได้ใช่ไหมคะถ้า สองข้างอยู่ในระดับเดียวกันเลยจะเป็นไงคะมีน้ำหนักเท่ากัน แต่ถ้าอันไหนที่อยู่ในระดับสูงจะเป็นไงคะ เบาอันไหนระดับต่ำกว่าคือหนัก ในรูปนี้มีพริกหยวกกับกล้วยตอบครูแพรสิคะพริกหยวกเป็นยังไงคะพริกหยวกเป็นไง พริกหยวก มันอยู่ด้านบนมันต้องเบากว่ากล้วยพริกหยวกเบากว่ากล้วยเห็นไหมคะง่ายมากเลยต่อไป มีอะไรคะพริกหยวกกับกะหล่ำปลีแต่ข้อนี้เขาเอากะหล่ำปลีขึ้นก่อนเราดูรูปแล้วเรารู้เลยว่ากะหล่ำปลีเป็นไง มันต้องหนักใช่ไหมคะเราจึงตอบว่ากะหล่ำปลีหนักกว่าพริกหยวกกะหล่ำปลีหนักกว่าพริกหยวกเห็นไหมไม่ยากเลยเอาอีกรูปหนึ่งเอามีกล้วยกับกะหล่ำปีมีกล้วยกับกะหล่ำปีกล้วยเป็นยังไงกล้วยเป็นยังไงมันอยู่ระดับต่ำเลยกล้วยหนักกว่ากะหล่ำปลีกล้วยหนักกว่ากะหล่ำปลีเห็นไหมคะไม่ยากอีกค่ะ มีกะหล่ำปลีกับมะละกอ กะหล่ำปลีเป็นไงหนักกว่าเบากว่าหรือหนักเท่ากับ เบากว่ามะละกอกะหล่ำปลีเบากว่ามะละกอนะคะ เห็นไหมง่ายๆ อีกค่ะ อ้าว มีกล้วยกับมะละกอ สองแขนเป็นไงอยู่ในระดับเดียวกันแบบนี้ต้องเติมคำว่าหนักเท่ากับ เมื่อสองแขนอยู่ในระดับเดียวกัน เราต้องเติมคำว่าหนักเท่ากับนะคะ อีกค่ะ มีมะละกอกับพริกหยวกมะละกอกับพริกหยวก แต่ในตรงที่เขาให้ตอบคำถามเขาบอกว่าพริกหยวกเป็นยังไงกับมะละกอพริกหยวกอยู่ด้านบนพริกหยวกก็ต้องเบากว่ามะละกอพริกหยวกเบากว่ามะละกอเห็นไหมคะ นักเรียนขาสิ่งของสองสิ่งที่อยู่บนเครื่องชั่งสองแขนอย่างง่ายสิ่งของสองสิ่งที่อยู่บนเครื่องชั่งสองแขนอย่างง่ายสิ่งใดอยู่ในระดับต่ำกว่ามันต้องเป็นไงคะ หนักกว่าสิ่งใดที่อยู่ในระดับสูงกว่าก็จะเบากว่าถ้าสิ่งใดอยู่ในระดับเดียวกันสิ่งของสองสิ่งอยู่ในระดับเดียวกันแสดงว่ามันหนักเท่ากันมันหนักเท่ากันในต้นชั่วโมงนักเรียนเห็นไหมคะ ครูแพรใช้เครื่องชั่งสองแขนใช่ไหม ให้นักเรียนดูใช่ไหมคะคราวนี้ครูแพรจะให้นักเรียนทำกิจกรรมมาให้ครูแพรดูรอสักครู่นะคะ กิจกรรมของครูแพรก็คือให้นักเรียนนำไม้แขวนเสื้อเนี่ยมาแทนเครื่องชั่งสองแขน แล้วนำสิ่งของสองสิ่งเนี่ยมาแขวน ดูซิว่าสิ่งที่อยู่ระดับต่ำกว่าจะหนักกว่าจริงไหมสิ่งที่อยู่ระดับสูงกว่าจะเบากว่าจริงไหมแล้วถ้ามันอยู่ในระดับเดียวกันแบบนี้เนี่ยของสองสิ่งเนี่ยมันหนักเท่ากันจริงไหมให้นักเรียนลองทำแล้วก็ถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอมาโชว์ครูแพรดูนะคะ หลังจากนั้นครูแพรก็จะมอบหมายให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด 7.1 ค่ะง่ายมากๆแบบฝึกหัด 7.1 ในหน้า 169 ถึงหน้า 171 ใครทำเรียบร้อยแล้วส่งงานให้เรียบร้อยนะคะค่ะสำหรับวันนี้ครูแพรก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ